เออ แล้วก็แยงแยง เออเหลียวมือเหลียวมือมือไปข้างหลังเหลียวมือเออ เลิศ
สำหรับมื้อนี้นะคะ พี่น้องที่ว่าเว้าเรื่องเล่าวของอีหลาน้อยนะคะพี่น้อง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ เรื่องเล่าวของอีหลาน้อยมีให้ได้ติดตาม แล้วก็มีเรื่องเล่าวของความน่าฮักน่าแพงนะคะพี่น้อง ต้องถือว่าเป็นเรื่องเล่าวของความ บ่ได้หยุดการพัฒนาของอีหลานั่นเองนะคะ พี่น้องกล่าวคำว่าสวัสดีพี่ๆน้องๆ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะพร้อมกับ FC เพชรแสงตะวัน ABJ นะคะ พี่น้อง สำหรับข่าวมื้อนี้นะคะเดี๋ยวมาโสกันนะคะพี่น้องเว้าเรื่องอีหลาน้อย พี่น้อง ไอ้เพิ่นก็ได้ลงให้เบิ่งแล้วอีหลาน้อยกำลังซ้อมนะคะซ้อมหนักนะคะพี่น้อง ถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่น่าตื่นเต้น เป็นครั้งแรกที่อีหลาน้อยได้เปิดเผยการซ้อมนะคะอย่างเป็นทางการนะคะ โดยที่บ่ได้คำนึงถึงว่าเจ้าของจะเป็นอุปสรรคมีอุปสรรคแต่อย่างใดนะคะ นี่คืออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง หลายคนได้เห็นนะคะพี่น้อง บอกว่าได้เห็นภาพนี้แล้ว โดยเฉพาะแอดเพนนี่แหละนะคะพี่น้องบ่รู้ว่าจังใดพี่น้อง จากแม่พญาสายห้านะคะพี่น้อง เฮ็ดให้น้ำตาพังยาวได้เมื่อเห็นครั้งแรก ไอ้เพิ่นเองเคยน้ำตาพังยาวเทื่อนึงแล้วตั้งแต่เห็นเพิ่นมาซ้อมอยู่หน้ากระจก เพิ่นซ้อมอยู่หน้ากระจกในห้องเพิ่น ไอ้เพิ่นก็เคยได้เห็นเทื่อนึงตอนนั้นไอ้เพิ่นเองก็กั้นน้ำตาบ่อยู่คือกัน นะคะ ช่วงนั้นคงจะเป็นเรื่องเล่าของหลายคนนะคะ พี่น้องก็ได้ยินมาหนาหูพอสมควรว่าอีหลาน้อยฟ้อนบ่เป็นฟ้อนบ่เก่งทอผู้นั้นทอผู้นี้ อีหลาน้อยก็เลยมาหัดฟ้อนพี่น้อง หรือความว่าน้องเองก็คือถือว่าไผก็ฮู้แล้วก็เป็นที่ยอมรับนะคะ ว่าอีหลาน้อย มีเรื่องเล่าของการฟ้อนเข้ามาอีหลาน้อยจะบ่ทอหมู่อยู่แล้วนะคะ จะถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่ผ่านมาช่วงหนึ่งแล้ว แต่ตอนนี้บอกเลยว่าจะเปิดฤดูกาลใหม่จะมีการได้ลองล่ำทำเพลงหรือจังใดแบบใดนะคะอีหลาน้อยเองก็ได้ไปยกคู่นะคะ ก็คือไป เรียนกับครูบิ๊กนะคะ พี่น้องแอดเพนเองก็ได้ลงไปแล้วนะคะคลิปของที่ผ่านมานะคะย้อนเบิ่งได้นะคะก็ถือว่าเป็นการไปหัดร้องหัดล่ำ อย่างเป็นทางการนะคะ พี่น้องเพิ่มเติมจากเก่าที่มีอยู่นะคะ ตอนนี้ก็คือถือว่าอีหลาน้อยล่ำจะล่ำเป็นล่ำเพิ่นล่ำเป็นล่ำครบทุกอย่างพร้อมกันนี่ก็คือไปเอาหลักการไปเอาทุกสิ่งแนวที่ครูบิ๊กที่สอนให้ และที่สำคัญเรื่องราวของการฟ้อน เรื่องราวของการหัดฟ้อนนี่นะคะ คงจะเป็นอีกหนึ่งส่วนประกอบของการที่จะเป็นหมอลำอย่างเต็มตัวนั่นเองนะคะอีหลาน้อยเองก็ได้มาหัดอยู่พี่ บ่ได้หมายเข้ามาได้ไปหัดร่วมน้ำมูนะคะ พี่น้องหัดอยู่ผู้เดียวนี่แหละนะคะ พี่น้องอ่อนซ่อนคักเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย บอกเลยว่าเพิ่นนี่มีความพยายาม เบิ่งในตาอีหลาน้อยแล้วเอิ้นว่าเป็นคนที่มีความพยายามอย่างสูงสุด นะคะบ่ถือว่าเป็นอุปสรรคแต่อย่างใด ชื่นชมยินดีคักเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละเพิ่นว่าบ่มีอิหยังเป็นอุปสรรค สำหรับซุปตาน้อยนะคะพี่น้อง ความเป็นซุปเปอร์สตาร์ความเป็นคนที่มีความสามารถในตัวอยู่แล้ว นะคะบ่ได้ไปคำนึงถึงเรื่องใด นะคะเฮ็ดลงไปทุกสิ่งแนวที่มันจะเป็นเฮ็ดให้เจ้าของสามารถที่จะก้าวย่างไปได้อย่างภาคภูมิ นี่คือความเป็นจริงของอีหลาน้อยโอ้ยสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มีมาตอนมาฝากประมาณนี้พ่อแม่ๆหลายผู้หลายคนเขามารับชมหรือว่าได้รับเห็นนะคะได้เห็นนะคะก็ร่วมแสดงความยินดีนำกันได้นะคะพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเลยจ้ะนะคะว่าอีหลาน้อยได้ฮัดฟ้อนฮัดล่ำนี่เป็นจังใดตามความรู้สึกของพ่อแม่ๆนะคะท่านใดที่เขามารับชมก็ขอขอบคุณนะคะแล้วก็ขอความกรุณาในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องหากว่าได้กดให้แล้วก็ขอขอบคุณหลายๆนะคะถ่ายคลิปอีหลาน้อยนะคะเบิ่งไปถึงถ่ายคลิปด้วยพี่น้องเด้ออีหลาน้อยกับพ่อโจได้ฝากช่องให้กับแอดเพนนะคะพี่น้องเฮงๆปังๆสุผู้สุคนขอบคุณไปทางบอสโจกับอีหลาน้อยพร้อมนะคะขอบคุณสุผู้สุคนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้าย บ่ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาให้เห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะ แม่น
โอ้ นี่เรามาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม ซับสไครบ์ กระดิ่ง ปิ๊ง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  ให้คุณแม่ได้ฮอด 100,000 ซับสไครบ์เร็วๆ